ในละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ว้ายอย่างนี้หนุ่มมิกหวานใจสาวเบนก็ต้องปิดตาด่วนค่ะ
นึกว่าจะบู๊ปะชาดากันอย่างเดียวในละครสะใภ้เจ้าสัวเปิดกล้องพระเอกตุ้ยเกียรติกมลกับนางเอกเบนซ์พรชิตา กลับนำเสนอฉากเลิฟซีนกลางทุ่งกันซะงั้นค่ะ เมื่อทั้งคู่เกิดไม่ถูกชะตากันตั้งแต่แรกเห็น โดยสาวเบนซ์คิดว่าเป็นนายทุนหน้าเลือดคิดฮุบที่ดินของชาวบ้าน ร้อนถึงต้องออกโรงมาต่อว่าและวิ่งขับไล่กันอีรุงตุงนางจนล้มกันไปทั้งคู่จูจุ๊บกันแบบไม่ได้ตั้งใจ ฉากนี้หนุ่มตุ้ยกลับบอกว่าแหมไม่คุ้มเอาซะเลยค่ะ
ก็ไม่ได้คุ้มนะ
โดนต่อยทั้งโดนถีบทั้งลงคู
ทั้งลงโคลน อ่าฮะ
แล้วก็โดนมดแดงด้วย
ใช่ฮะ ตอนนี้เรารอน้องมดอยู่
รออะไรคะ
น้องมดครับ น้องมดเอ่อตรงยูโทเปียครับ
น้องมด
ตรงพระรามเก้า
นี่บ้า
ความรุนแรงและความซาดิสของนางเอก ซึ่งก็ต้องรับกันไปนะฮะ มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปขึ้นเรือยอชต์